เวียดนามเดินพาเหรดยิ่งใหญ่ ฉลองครบ ห้าสิบ ปีการล่มสลายของไซ่ง่อน ปิดฉากสงครามเวียดนาม การเดินพาเหรดในครั้งนี้เป็นการแสดงศักยภาพทางทหารของเวียดนาม เป็นหนึ่งในพาเหรดสุดยิ่งใหญ่ของเวียดนามในเมืองโฮจิมินห์ มีเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพขึ้นบินพร้อมกับธงเวียดนาม พาเหรดในปีนี้ยังพิเศษกว่าปีก่อนๆ เนื่องจากมีทหารจากจีนร่วมเดินพาเหรดด้วย หลังจากที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน เดินทางเยือนเวียดนามเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ในขบวนพาเหรดยังมีรูปของโฮจิมินห์ อดีตผู้นำนักปฏิวัติของเวียดนาม ซึ่งภายหลังชื่อของเขาถูกนำมาตั้งเป็นชื่อเมือง หลังจากที่เวียดนามต้องตกอยู่ภายใต้สงครามที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่าล้านคน และมีทหารอเมริกันเสียชีวิต ห้าหมื่นแปดพัน คน การล่มสลายของไซ่ง่อนในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไซ่ง่อนเมืองหลวงเก่าของเวียดนามใต้ ได้พ่ายแพ้ต่อกองกำลังเวียดนามเหนือ การล่มสลายของไซ่ง่อน นับเป็นการยุติสงครามเวียดนาม และเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมชาติเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ โดยมีกรุงฮานอยเป็นเมืองหลวงของเวียดนามหลังสงครามเวียดนามจบลง ชัยชนะของเวียดนามเหนือได้แผ่ขยายการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ไปทั่วประเทศ ผู้ที่ทำงานให้กับรัฐบาลเวียดนามใต้ได้หลบหนีออกนอกประเทศ ชัยชนะของเวียดนามเหนือในครั้งนั้น นับเป็นการวางรากฐานของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ปกครองเวียดนาม และมีความเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจและการใช้ชีวิตของผู้คนในประเทศ